ดวงชะตาเดือนเมษายน 2566 ของชาวลัคนาราศีสิงห์ เรื่องของการเงิน ชาวลัคนาราศีสิงห์เรื่องการเงินได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยู ดาวพฤหัส ดาวเกต ส่งผลให้เรื่องของการเงินมีความวุ่นวาย มีเรื่องเข้ามาให้จัดการมาก อีกทั้งการหารายได้ก็มีการเปลี่ยนแปลงและยังมีเรื่องของรายจ่ายเข้ามากวนใจ โดยภาพรวมการเงินดีไม่เสียหาย แต่ในความรู้สึกจะต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่าง จนทำให้รู้สึกวุ่นวาย การบริหารเงินให้ดี จะทำให้การเงินดี เรื่องของการงาน เรื่องของการงานหรือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ดูแล ได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูและดาวเกต ส่งผลให้งานที่ต้องรับผิดชอบหรือสภาวะที่ทำงานมีความกดดันอยู่ แบบไม่ค่อยสบายใจนัก ในหลายๆสิ่งจึงต้องมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงในงานที่ทำอยู่ เพื่อให้งานดีขึ้น โดยภาพรวมการงานดีไม่เสียหาย แต่มีความรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับงานให้ดีขึ้น หรือมีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เรื่องความรัก ความรักได้รับอิทธิพลจากดาวอังคารและดาวเสาร์ ส่งผลให้คู่รักของชาวราศีสิงห์มีความเครียด ความกังวล ไม่สบายใจ ส่งผลต่อชาวราศีสิงห์ทำให้ความรักที่เคยดีก่อนหน้านี้ดูจะมีปัญหามากขึ้น รวมถึงความสัมพันธ์ที่มีในช่วงนี้จะแปรปรวน อย่างเช่น จากที่เคยมีเวลาให้กันเต็มที่ ก็จะมีเวลาให้กันลดน้อยลงเป็นต้น ดังนั้นชาวราศีสิงห์ที่มีคู่ต้องเข้าใจ ว่าคู่รักของเรามีปัญหาควรใจเย็นๆ พูดคุยให้เข้าใจและดูแลกันให้ดี เรื่องของโชคลาภ โชคลาภได้รับอิทธิพลจากดาวอังคารและดาวเสาร์ ใครที่คิดเสี่ยงโชคหรืออยากได้โชคมาง่ายๆสบายๆนั้นไม่มี ใครที่คิดจะเสี่ยงไม่แนะนำ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ